ผมเต้นะครับจากร้านเต้ประดับยนต์
ค่ะพี่สุค่ะจากร้านเต้ประดับยนต์บางพลีสมุทรปราการนะคะ
ก็ความเป็นมาของร้านชื่อก็ร้านเต้ประดับยนต์นะครับทำธุรกิจนี้มาประมาณ 17 ปี เริ่มต้นจากเด็กขายน้ำยาผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถ จากนั้นมาก็เริ่มต้นการขายเป็นประดับยนต์ตกแต่งรถยนต์ในปัจจุบันนี้ก็มาเพิ่มเริ่มต้นของแม็กยาง
สินค้าที่ร้านเรานะคะเริ่มต้นตั้งแต่พวกชิ้นเล็กๆนะคะอุปกรณ์ตกแต่งรถพวกเบ้ารองมือกันศาสตร์คิ้วล้อพอเราเริ่มทำจุดนี้มาได้อีกสักระยะหนึ่งการตอบรับของลูกค้าก็เริ่มดีขึ้นเราก็เลยพัฒนาตัวเองพอมาปีนี้นะคะเรารู้สึกว่าร้านเราลูกค้าตอบรับเยอะแล้วแล้วก็มีการเรียกร้องเกี่ยวกับแม็กยางเข้ามานะคะเราก็เลยสนใจการเลือกสินค้าเราดูความต้องการของลูกค้าค่ะว่าลูกค้าต้องการสินค้าแนวไหนแบรนด์ไหนแล้วก็ลูกค้าซื้อไปแล้วต้องไม่ผิดหวังกับแบรนด์นั้นๆค่ะเราจะเน้นสินค้าแบรนด์ที่มีการรับประกันให้ลูกค้านะคะค้าตัวนั้นจะรับประกันอายุการใช้งานเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าแต่งจากเราไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรสามารถเอาเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ
และที่ร้านยังมีบริการยกโหลดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกจัดทรงยกสูง
และที่ร้านเรานะคะมีครบจบที่เดียวเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเก๋งเล็กเก๋งใหญ่รถกระบะเตี้ยกระบะสูง SUV ที่นี่เราทำครบจบที่เดียวเหมือนเดิมค่ะ ทำไมถึงเลือกแบรนด์ cosmis ใช่ไหมคะก็คือความรู้สึกของเราว่าเป็นแบรนด์ที่ลูกค้ามีการตอบรับคุณภาพแล้วก็การรับประกันที่ดี
ทางร้านเน้นคุณภาพสินค้าที่จะมาลงขายในแบรนด์ cosmis สินค้าตัวนี้ตอบรับลูกค้าได้ดีคุณภาพสูง warranty มีดีไซน์ถูกใจลูกค้า
ก็คือแบรนด์นี้เนี่ยคือการรับประกันเขาถือว่าดีเยี่ยมนะคะ โครงสร้างรับประกัน6ปีสีรับประกัน6เดือน
ยาง 2 ปีหรือ 50,000 กิโลใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับลูกค้าที่เคยแต่งเกี่ยวกับประดับยนต์ตอนนี้ทางร้านมีเพิ่มเติมแม็กยางทุกอย่าง
เข้ามาได้เลยนะคะร้านยังเป็นร้านเต้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือมีครบทุกอย่างนะคะ ที่นี่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถที่จะทักเพจทักไลน์แอดมินเราพร้อม standby ให้คำปรึกษาก่อนได้นะคะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรเราคุยกันก่อนได้และของเรานะคะก็จะมีลูกค้าที่ว่าไม่สะดวกเข้ามาสามารถที่จะ คุยกับทางแอดมินเพื่อที่จะจัดส่งสินค้านะคะหรือถ้าในบริเวณใกล้เคียงเราสามารถไปติดตั้งให้ได้เราพร้อมบริการค่ะร้านนะคะจะอยู่ที่ตรงสาขาคลองขุดนะคะก็คืออยู่เส้นถนนบางพลีตำรุร้านจะอยู่ติดถนนนะคะหรือจะกดพิกัดจาก Google Map ก็ได้นะคะเต้ประดับยนต์แอนด์สเกิร์ตนะคะสาขาคลองขุดนะคะ อย่าลืมช่องทางติดต่อของร้านนะคะ เข้าไปที่ Facebook เพจเต้ประดับยนต์แอนด์สเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะมีช่องทาง TikTok นะคะดูในเพจได้เลย หรือจะเป็น Line @te789 นะคะ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ ถ้าสมมติติดต่อแล้ว อยากคุยกับคุณเต้โดยตรงนะคะ เบอร์ 0858206315 ถ้าคุณเต้ไม่สามารถติดต่อได้ ติดต่อพี่สุได้นะคะ 0925566153 ค่ะ สโลแกนของร้านนะคะ แต่งครบจบที่เดียว เต้ประดับยนต์แอนด์สเกิร์ตสาขาบางพลีสมุทรปราการค่ะ ฝากด้วยนะคะ